เจกต์สี่ ดี Government Project สถาบันการบินพลเรือน Civil Aviation Training Center เป็นหน่วยงานประเภทรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงคมนาคม และเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี โดยมีหน้าที่ในการอบรมและผลิตบุคลากรด้านการบิน ทั้งระดับภายในประเทศและระหว่างประเทศ ตามมาตรฐานระดับสากลที่องค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ การนำแนวคิดดิจิทัลมาใช้ในองค์กร การสร้างและพัฒนาแผนบริหารจัดการโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ โดยอาศัยเทคโนโลยีสารสนเทศ เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยในการ เทรนฟอร์ม เทรนฟอร์ม กพภ ไปสู่องค์กรดิจิทัล เพื่อให้องค์กรมีความมั่นคงเชิงทรัพยากร สามารถตอบสนองและสอดรับกับการเติบโตของอุตสาหกรรมได้ สถา สถาบันการศึกษาจำเป็นต้องสร้างองค์ความรู้ให้นักศึกษาตั้งแต่ระดับพื้นฐานจนถึงระดับมหาวิทยาลัย เพื่อให้บุคคลที่จะทำงานในอุตสาหกรรมการบินมีความรู้ความสามารถตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา กพทจะสามารถขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ได้ด้วยการทำงานร่วมมือเป็นทีมกับทุกฝ่าย ทั้งคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ อุตสาหกรรม ผู้ประกอบการ และภาคเอกชน โดยคู่ขนานไปกับการเปลี่ยนแปลงองค์กรไปสู่การเป็นองค์กรดิจิทัล ข้อเสนอเพื่อการพัฒนา สำนักงานภาครัฐ กองวิชาการบริหารการบิน สถาสถาบันการบินพลเรือน ได้ตระหนักถึงความสำคัญและสร้างความร่วมมือทางด้านการวิจัยระหว่างมหาวิทยาลัย ทั้งภาครัฐและเอกชน อันจะนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการใหม่ ซึ่งเป็นเป้าหมายอันสำคัญในการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม รวมทั้งส่งเสริมให้ธุรกิจของประเทศมีความเข้มแข็ง และมีการพัฒนาต่อเนื่องอย่างยั่งยืน